แผง นี่ทำอะไร เต็มหรือยัง ปลูกตรงไหนตรงเดิมเราไหมตรงทราย
ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
นี่ตรงนี้
ตรงนู้นด้วย
ตรงนู้นไปตรงนี้
ตรงนี้ด้วย
นี่แปลงผัก มา ไม่ชุ่มนะ
โอเค
ยังไม่ชุ่มเลยยังไม่ทั่วเลย เดี๋ยวได้เอาถั่วงอกมาโรย แปลงปลูกผัก
น้ำบด อี
เอามาทั้งถุงเลยขนมาทั้งถุงเลย
ไม่ใช่เทใส่
เอาละ
โอเค สวิตช์อยู่ไหนอะพ่อยกรถขึ้น โอ้ยโอ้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 
รถคนสวนมาแล้ว เราจะแปลงไหนก่อน
ทำไมพ่อไม่ทำทาง อยู่ทำการ
ถอยโยกเข้าหลังสวนนะครับ
ผมก็ต้องเรียนรู้
ถั่วลงไปนู่น
นี่ อ๋อ
อ๋อเปิดท้ายเหรอ ทาแล้วลูกเดี๋ยวค่อยไปทา
ทาแล้วแล้วมันหายไปแล้ว
อ๋อเหรอ
เริ่มจากด้านหลัง
นี่ไง ต้องตัดก่อน
ด้านหลังอยู่นู่น
อันนี้ คุณต้องถอยรถมาหน่อยสิถอยมาเนี่ยแล้วผมก็จะ เธอก็ค่อยขยับไปผมก็ค่อยเขี่ยไป
ทางไหนล้อทางนี้หรือว่าล้อทางนี้
ย้ายตูดมาอย่างนี้ย้ายตูดมาอย่างนี้เธอทำยังไง ชี้ แล้วก็ย้ายตูดมาทางนี้ย้ายท้ายรถมาทางนี้
แล้วตรงเสาล้อน่าจะตรงล้อหลังจะตกหลุม
อย่างนี้เหรอ อ้าวเดิน ไปแปลงนู้นต่อ
จบ เรามาคุณก็จะไปกันเราลงมาแบบนี้ สุดยอดไปเลย
ถนนตามถนนมาสิผมทำถนนนะเนี่ย ถนนต้องไปด้านนี้ ขับตามถนนแล้วมาเข้าด้านนี้ ขับอ้อมแปลงผัก
พ่อ
เลนเดียวสิขับวนมา
สองเลน หนึ่งสอง
เดี๋ยวผมต้องเอาต้นไม้มาปลูกรอบฟาร์มเราด้วยนี่แปลงผักเราจะได้ชุ่มชื่น ไปเนี่ยทางเข้าอยู่นี่
ข้างหลัง
ต้นไม้ให้ร่มรื่น ถ้าไม่มีต้นไม้อะ เราก็ร้อน
ใช้รถเข็นสองคันเลยนะพ่อจะบอกให้
ขาใหญ่นี่
พอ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  ไปหลังคา
นี่ไงก็ดึงหลังคาไว้ กูด เปิดท้าย
เราจะปลูกตรง
โอเค บล็อก
อ่ะ แป๊บนึง ต้องทำให้กินเลย
มอเตอร์จะหมุนไหม แผงโซล่าเซลล์รับแสงนะครับเนี่ย แล้วก็ปั่นมอเตอร์ให้ล้อหมุนได้ เธอยังกินโดนัทอยู่เลยเหรอครับ ยังเด็กจิ๋วอยู่เลย
หนูทำอะไรคะ
ฟาร์มเราผลิตพลังงานไฟฟ้ามา
โอเค
มานับหัว
ได้ไฟมาที่นี่
ยังไม่หมดเลยอ่ะ
มาที่ฟาร์มถั่วงอกเหรอ
มันกำลังจะลงมาแล้วว้าว พ่อผมตั้งเมื่อกี้ผมถ่ายสวยไหม พ่อหนูมีไม้อยู่อันนึง
โอเค
นี่
หน้าที่ยูมะไปเอาถั่วลงจากรถให้ได้นะ หน้าที่
ตรงไหนลูกในตู้
ตักออกไปแล้วตรงสายไฟเข้า จากพลังงานโซล่าเซลล์นะดูสิ ฟาร์มเราจะมีสีสันไหม
พ่อเราต้องปิดไว้ไม่ให้คนเห็นน่ะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวคนรู้
นี่ฟาร์มเรามาจากนี่ละ จากพลังงานแสงอาทิตย์นะ เดี๋ยวก็โต
นี่มันเหมือนขี้โคลนเลยอ่ะ
ใช่ต้องรดชุ่มๆเลยลูก
พ่อช่วยหน่อย หน่อยสิ พ่อจับไว้ให้หน่อย โตมา โอลาวีเพ
จะได้ชุ่มฉ่ำ
อุกะ พอนี่ไงฝนนะ ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาไม่รู้ตาม
ยังไม่โดนเม็ดถั่วเลย <laughs> เล่นฝนอยู่เนี่ย
ตรงนี้ไม่เข้มเลย
น้ำที่โคลนไปรดถั่วงอกเลย
Let's see go over let me be by my side. Let's see go over.
โซล่าเซลล์ ลองขยับให้โดนแดด โอ้สวิตช์ก็จะช็อตเลยลูก สวิตช์เอาอย่าเอาน้ำไปราดต้องเอาผึ่งไว้แห้งเห็นไหมสวิตช์ไฟ เอาปล่อยไว้อย่างนั้นก่อนก็ได้มา สวิตช์ไฟห้ามโดนน้ำนะเด็กๆจะได้รู้ไว้โอเคไหม อันตราย
ลองขุดดินมาทับ